สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำถั่วกรอบแก้วกันนะคะ ถั่วกรอบแก้วของเรานะคะ ส่วนผสมก็จะมีถั่วลิสงนะคะ อันนี้ก็คือเอาออกมาจากถุงนะคะ ก็ล้างน้ำล้างฝุ่นล้างอะไรออกก่อน แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า งา งานี่คืองาดิบนะคะ ไม่ต้องคั่ว เกลือ แล้วก็ผงกาแฟนะคะใครจะใช้เป็นผงโกโก้หรือไมโลแทนก็ได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีทำนะคะ จะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะคะ ยกเว้นงากับเกลือที่เราจะแยกไว้ก่อน เอาไว้ใส่ช่วงหลังนะคะ นำถั่วนะคะใส่ลงในกระทะเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ผงกาแฟนะคะ น้ำค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้ผสมกันนิดนึงก่อน แล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะ แล้วก็ตั้งไว้รอให้เดือดนะคะ ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ ช่วงนี้ใช้ไฟแรงได้ แต่อย่าแรงมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งไวนะคะ แค่พอเดือดแล้วก็ลดไฟลงค่ะ นี่นะคะ เริ่มเดือดแรงแล้วนะคะ ถ้าใครใช้เตาไฟฟ้านะคะ ก็ลดไฟลงได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปแล้วก็ตัวเนื้อถั่วข้างในมันจะค่อยๆสุกแล้วก็จะกรอบนานค่ะ แค่คอยคนเป็นระยะระยะพอนะคะ เพื่อเหมือนเกลี่ยถั่วให้มันโดนความร้อนทั่วนะคะ เนี่ยค่ะ คอยคนเป็นระยะ คนเบาๆนะคะ อย่าแรง เพื่อเม็ดถั่วเราจะได้สวย เนี่ยค่ะ รอให้เดือดแห้ง พอเริ่มเหนียวแล้วเราค่อยคนอีกทีหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ต้องคนบ่อยนิดนึงนะคะ รอให้เหนียวกว่านี้อีกนิดนึง พอเหนียวขนาดนี้แล้วนะคะ ถ้าเราใช้ไฟ ถ้าใช้เตาไฟฟ้านะคะ ให้ปิดไฟได้เลย ถ้าเป็นแก๊สก็ลดไฟให้ลงเบาที่สุดนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนถั่วเนี่ยแห้ง แล้วก็ตก ตกผลึกเป็นทรายนะคะ อันนี้ต้องคนไปตลอดเลยนะคะ นี่นะคะ มันจะเริ่มแห้งแล้ว สังเกตดูที่กระทะนะคะ จะเริ่มตกทรายแล้วนะคะ อันนี้ต้องใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ปิดได้ปิดเลยค่ะ ถ้าเป็นเตาไฟฟ้านะ เตาแก๊สก็ให้ไฟเบาที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องคนตลอดเวลา สังเกตจากที่เนี่ยนะคะ กระทะเริ่มแห้งแล้วเนี่ย เริ่มฝืดแล้วนะคะ ก็คนต่อไป คนจนแห้งตกทรายเลยนะคะ ก็คนต่อไป ให้แห้งเลย เนี่ยนะคะ เริ่มเป็นทรายแล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะ เริ่มแห้งแล้ว ก็คนไปเรื่อยๆ พอตกทรายแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องมาเพิ่มความร้อนนะคะ เพื่อให้มันกลายเป็นคาราเมลอีกครั้งหนึ่ง มันจะได้เคลือบติดถั่วนานๆ นี่นะคะ พอได้ตกทรายแล้วนะคะ ก็เปิด ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าที่ปิดไฟไว้แล้วนะคะ ก็คือเปิดไฟขึ้นมา แต่ว่า เนี่ยค่ะ เพื่อให้ตัวที่มันตกทรายมันกลายมาเป็นคาราเมลอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยให้น้ำตาลที่มันตกอยู่เนี่ยละลายอีกทีหนึ่งนี่นะคะ หลังจากที่เอ่อละลายคาราเมลออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายเป็นคาราเมลแล้วนะคะ ก็โรยเกลือลงไปนะคะ โรยให้ทั่วๆนะคะ ระวังอย่าให้อยู่ตรงช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะหลังจากที่เติมเกลือไปแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เติมงาขาวลงไปค่ะ ใส่ได้ตามเท่าที่เราชอบเลยนะคะ เยอะน้อยแล้วแต่เราเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ ตัวคาราเมลที่มันละลายก็จะไปติด เนี่ยค่ะ จะติดที่งาคั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆจนงาสีสวยเหลืองสวยก็ใช้ได้ค่ะ งาที่เราใส่เป็นงาดิบนะคะ มันจะมาคั่วให้มันสุกตรงนี้ค่ะ เพราะว่าถั่วเนี่ยมันก็อมความร้อนอยู่แล้วนะคะ พอคาราเมลมันเยิ้มออกมาก็จะมาติด เนี่ยค่ะ มันจะช่วยเคลือบ ให้งากับถั่วติดกัน นี่นะคะ หลังจากใส่งาไปแล้วนะคะ คั่วจน งาเคลือบติดนะคะ แล้วก็ เม็ด ถั่วของเรานะคะ ได้แบบนี้นะคะ ก็ ปิดไฟค่ะ นำไปเทใส่ถาดผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ นี่นะคะ นำ ถั่วที่เราทำนะคะ เทนะคะ แล้วก็เกลี่ย ให้ทั่วนะคะ ก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ค่อยมาเก็บใส่กระปุก หรือแพ็คใส่ถุงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ